สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ @T Sport ประจำวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2559 ครับ ช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ เรามี @T Sport Special มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรและมีความน่าสนใจขนาดไหนนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับที่ได้มาเยือนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยานะครับ โรงเรียนระดับตำบล แห่งอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดแนวตะเข็บชายแดนนะครับ ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาเพียงแค่ ระยะทางแค่ประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาไกลถึงโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาแห่งนี้นะครับ นั่นมีคำตอบนะครับที่นี่มีกิจกรรมดีๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาสอนทักษะฟุตบอลระดับสูงให้กับเด็กๆ แนวตะเข็บชายแดนที่นี่นะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นนะครับ มาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแขกร่วมรายการของเราวันนี้ช่วงแรกนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ท่านด้วยกัน ซึ่งอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านทั้ง 3 คนกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ นี่คือ แขกรับเชิญร่วมรายการที่จะมาร่วมพูดคุยถึงกิจกรรมดีๆ ที่ส่งเสริมให้กับเด็กๆ ได้เล่นฟุตบอลตั้งแต่ระดับพื้นฐาน จนมาถึงวันนี้ในระดับสูงเลยนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณสวิทย์ปลางจันทร์นะครับ ผู้จัดการโครงการช้างฟุตบอลชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นำมาในวันนี้นะครับ ท่านที่ 2 คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลบ้านเราแฟนๆกีฬานะครับ โค้ชหนึ่งฤทัยสาทองเวียน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนำทีมไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วนะครับนี่นะครับมาร่วมรายการกับเรา ท่านสุดท้ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นคนที่ เป็นหัวใจให้กับเด็กๆ ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลที่นี่นะครับ ท่านก็คือว่าที่ร้อยตรีประเสริฐดาทอง หรืออาจารย์ประเสริฐแห่งโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยานะครับ แล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนของศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนอะคาเดมี่ด้วยนะครับ ที่เป็นฐานของการจัดกิจกรรมวันนี้นี่แหละนะเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนนะครับ ถามก่อนว่ากิจกรรมวันนี้ คือกิจกรรมอะไรสำหรับพี่สุวิทย์ครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเท้าความไป เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็คือตัวโครงการช้างฟุตบอลชุมชนเนี่ยนะครับได้เข้ามาสนับสนุนที่หินโคนอะคาเดมี่
ครับ
นะครับปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับก็สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ที่แรกที่โครงการตั้งใจก็เหมือนกับว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นศูนย์ฝึก
ครับ
กีฬาฟุตบอลนะครับน้องๆที่สนใจและรักในกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้มีโอกาสที่มาฝึกฟุตบอลที่หินโคนอะคาเดมี่นะครับส่วนในวันนี้กิจกรรมที่มาในวันนี้เหมือนกับว่านี่มาเยี่ยมน้องๆนะครับมา ดูพัฒนาการนะครับว่าน้องๆเนี่ยหลังจากที่เราได้มาเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับน้องๆนะครับ ใน 1 ปีเนี่ยเรามาประมาณ 2 ครั้ง
ครับ
นะครับเหมือนกับว่าเราก็มาดูว่าพัฒนาการของน้องๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็เอาวิทยากรนะครับที่เป็นผู้สอนนะครับระดับ
ครับครับ อ่า ครับ
advance นะครับมาเติมให้กับน้องๆอีกนะครับ
อืม
ในกิจกรรมของวันนี้
ครับครับ ถามพี่สุวิทย์เลยนะครับเอ๊ะทำไมต้องเป็นหินโคนอคาเดมี่ทำไมต้องเป็นโคกตะเคียนวิทยาสถานที่อื่นๆ
ครับผม
ก็ถือว่ามีความพร้อมแล้วก็ต้องการที่จะให้โครงการของช้างฟุตบอลชุมชนไปเยือนทำไมต้องเป็นที่นี่ครับ
ครับต้องบอกว่าโครงการช้างฟุตบอลชุมชนเนี่ย ใน1ปีเนี่ยจะมี5แห่งเท่านั้น
ครับ
นะครับก็หินโคนอะคาเดมี่เนี่ยก็ถือว่าเป็น1ใน5
อืม
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ต้องพูดถึงอาจารย์ประเสริฐ
ครับ
นะครับได้เจอและได้พบเห็นถึงความตั้งใจที่อยากจะให้น้องๆได้ มาเรียนฟุตบอลนะครับน้องๆแนวตะเข็บชายแดนหรือน้องๆที่
ครับ อืม
หลังจาก ว่างเว้นจากภารกิจในการเรียน
ครับ
นะครับช่วงเย็นๆนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่น้องว่าง
อืม
ได้มาเรียนรู้ทักษะฟุตบอล
ครับ
นะครับแล้วเข้ามาได้พบเห็นแล้วก็ได้เห็นความตั้งใจจริงของอาจารย์ประเสริฐซึ่งจริงๆเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับ
อืม
สถานที่แห่งนี้
ครับครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยนะครับแล้วก็เห็นความตั้งใจ
อืม
ทางช้างก็เลยเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ครับ
ในทุกๆเรื่องของเป็นเรื่องของอุปกรณ์กีฬาแม้กระทั่งเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพราะฉะนั้นที่นี่เหมือนเป็นศูนย์ฝึกแห่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับที่น้องๆคนไหนที่สนใจก็มาเรียนได้เลย
ครับนะครับนี่คือกิจกรรมวันนี้
นะครับ ครับผม
ที่เราจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะขยับไปทางโค้ชหนึ่งบ้างนะครับ นี่เป็นภารกิจโดยตรงของโค้ชหนึ่งในการพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงของประเทศไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าโค้ชหนึ่งเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้ตั้งแต่แรก ไปมายังไงครับวันนี้ถึงได้มาร่วมกับกิจกรรมของทางช้างฟุตบอลชุมชนแล้วก็โคกตะเคียนวิทยาครับ
ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะคะว่าก่อนที่จะมารู้จักโค้ชตะเคียนก็คือพยายามติดตาม
อ่าครับ ครับ
ในเรื่องของฟุตบอลหญิงในประเทศไทยว่ามีเด็กผู้หญิงที่ไหนบ้าง
โอ
นะคะที่เขากำลังพัฒนาแล้วก็ชอบเล่นกีฬาฟุตบอลเพราะว่า
้ ครับ
นักกีฬาฟุตบอลหญิงในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัด
ครับ
นะคะก็ได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมวงการคนที่น้องๆที่พาทีมมาแข่งบ้างว่า
ครับ
ตอนนี้มีทีมฟุตบอลหญิงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
นะคะแล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องๆว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหว
อืม
นะคะมีการเข้ามาร่วมการแข่งขันโดยเฉพาะการเดินทางไปแข่งขันในรอบ สุดท้าย
ครับ
ในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยในกีฬานักเรียนนักศึกษา
ครับ
ก็เลยได้ติดตามไปดูนะคะแล้วก็เห็นความตั้งใจของอาจารย์ประเสริฐแล้วก็
อืม ครับ อืม
พยายามติดตามจากเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะแล้วก็เลยติดตามว่าดูความเคลื่อนไหวว่าอาจารย์เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีการพัฒนานักฟุตบอลหญิงอย่างไรซึ่งเราก็พยายามเฝ้ามองอยู่นะคะเพราะว่าถือว่า
อ๋อ อืม ครับ
คนไหนที่สนับสนุนฟุตบอลหญิงเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เสียสละเพราะว่าวงการฟุตบอลหญิงในบ้านเราเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนไม่ค่อยมี
ครับ
ในเรื่องของผลประโยชน์นะคะมีเรื่องของฟุตบอลอาชีพอะไรไม่จะไม่มี
ครับครับครับ อืมอืมอืม
ต้องเป็นคนที่เสียสละจริงๆเพราะว่าการฝึกนักฟุตบอลหญิงเนี่ยค่อนข้างมีความมีข้อจำกัด
ครับ ครับ
มีความยากลำบากรวมทั้งเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบ้านเราด้วยนะคะก็เลยพยายามติดตามมาแล้วก็เห็นอาจารย์เขาทุ่มเทก็พูดคุยกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จนวันหนึ่งอาจารย์ก็พยายามติดต่อมาบอกว่าอยากให้มาร่วมกิจกรรม
ครับ อืม ครับ ครับครับ <chuckles>
ก็รับปากอาจารย์มา
ติดต่อยังไงครับติดต่อไปยังไง
ก็ติดต่อผ่านทาง Facebook เนี่ยค่ะ
พูดคุยกันทาง Facebook
ค่ะ ก็ inbox คุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ว่างไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดก็เลยบอกอาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์อยากให้มาช่วยหรือว่ามาร่วมกิจกรรมอะไรกับเด็กๆเนี่ยคือก็ยินดีถ้าไม่ได้ติดภารกิจงานด้านอื่นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราด้วยที่เราได้มาร่วมโครงการ
<chuckles> ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ดีๆกับช้างนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นมาคือก็เฝ้าดูโครงการของช้างมาตลอดนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการหนึ่งที่สนับสนุนเด็กโดยเฉพาะเด็กที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัด
ครับ
ที่ได้ไม่ต้องมาเสียเงินในเรื่องของการเข้าร่วมของการฝึกฟุตบอล
ครับครับ
แล้วก็สามารถสร้างเด็กจากโครงการนี้
อืม
พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆจนหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จไปผ่านโครงการฝึกของช้าง
ครับครับนี่เป็นที่ไปที่มาเลย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นภารกิจอย่างหนึ่งเป็นการบ้านอย่างหนึ่งของโค้ชหนึ่งเองที่ต้องคอยติดตามดูทั่วประเทศไทยเลยว่าเอ๊ะมีอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วเราก็ไปติดตามผลงานของเขาว่าเป็นยังไง
ค่ะ
จนพูดคุยกันผ่าน Facebook แล้วก็มาเกิดวันนี้ขึ้น
ค่ะ
แหมก็เป็นโชคดีของเด็กๆนะครับ <laughs> อ่ะทางอาจารย์ประเสริฐดีกว่านะครับ ในเมื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่าง คุณสุวิทย์วังจันทร์นะครับอย่างช้างฟุตบอลชุมชนเข้ามาสนับสนุนนะ แถมพอทำออกมาแล้วเนี่ยได้ผลตอบรับต้องบอกว่าดีเลยแหละเพราะโค้ชหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นโค้ชระดับประเทศเป็นโค้ชระดับชาตินะครับ เข้ามาแล้วเนี่ย ทางหินโคนอะคาเดมี่ทางโคกตะเคียนวิทยาอาจารย์ประเสริฐเองรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็
ครับ
ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราก็คือมีวาสนา
เออ มีวาสนา <laughs> ครับ
ได้สัมผัส โค้ชระดับทีมชาติอย่างอาจารย์หนึ่งฤทัย สังทองเวียน
ครับ
ซึ่งในชีวิตหนึ่งเนี่ย สำหรับผมคนธรรมดาบ้านนอกธรรมดาเนี่ย
ครับ
มันเป็นกำไรชีวิต
อืม
การถ้าพูดไปคือนอนตายตาหลับ
ครับ
ครับว่าท่านให้เกียรติไปที่นี่แล้วก็ท่านก็ เป็นคุณูปการ
ครับ
ของวงการฟุตบอลหญิงของประเทศไทย นะครับว่า ผมตั้งแต่ติดต่อกับท่านแล้ว ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยคือเราทำฟุตบอลหญิง
ครับ
ก็มีความคิดว่าเราไม่ได้เรียนโค้ชเรียนอะไรมา
อืม
ก็อยากจะดูแบบ อยาก YouTube บ้างอะไรบ้างก็ติดต่อว่าท่านอาจารย์หนึ่งก็เป็น
ครับ
โค้ช
ครับ
เด็กก็เป็นชุดใหญ่นะครับ
อืม
ก็พยายามศึกษาวิธีการต่างๆนะครับในการ ขัดเกลาเด็กในการที่จะปั้นเด็กเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ได้รู้จักอาจารย์ทาง Facebook แล้วก็ได้พูดคุยกันครับว่า คือผมคิดว่าสักวันหนึ่ง อยากให้ท่านมาเหยียบที่นี่
ครับ
ครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสผมยินดีมาก
ครับ
ที่ผมที่ชาวจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ชาวอำเภอกาบเชิงแล้วก็หินโคน แล้วก็บ้านหินโคนแล้วก็หินโคนอะคาเดมี่แล้วก็รวมทั้งโรงเรียนที่ผมทำงานคือโคกเขียวิทยา
อืม
ได้ต้อนรับบุคคลสำคัญ
ครับ
ของประเทศ
ครับ
ในวงการฟุตบอลหญิง
ครับ
ครับของประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติ
ครับ
อย่างสูงมากเลยครับ
อ่ะ ครับอาจารย์ประเสริฐเองไม่ใช่ คือปกติเราเห็นโค้ชฟุตบอล ก็ต้องมี เส้นทางที่มันตรงมาอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นอาจารย์สอนพละศึกษาครับแต่อาจารย์ประเสริฐเนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิชาช่าง ไปศึกษาจาก YouTube นะครับจนณปัจจุบันเนี่ย มีดีกรีแล้ว เป็นโค้ชระดับ C License ผ่านการอบรม หลักสูตรอย่าง Everton Way นะครับ ตรงนี้เนี่ย อาจารย์ประเสริฐเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพี่สุวิทย์
พี่สุวิทย์
ครับเบื้องต้นเลย คือผมอะเบื้องต้นอะการทำงานตรงนี้ผมคิดแค่ว่า ผมต้องการ มีทีมงานเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะครับ2 3 4 5 คน
อืม
ไม่ว่าจะเริ่มต้นเดิมทีของหินโคนมีผมมีท่านพี่ประยุทธ์เป็นอบต
ครับ
ท่านพี่ฉันทพัฒน์พี่ฮาร์ดที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เรียกว่าชาวบ้านชุมชน
ครับชาวบ้านคือคิดว่าหินโคนน่ะเป็นหมู่บ้านที่ชอบฟุตบอล
ครับ
ผมคิดว่าแค่เล็กๆแค่คิดว่า อยากจะเอาเด็กมาฝึกฟุตบอล
อืม
ครับ
เด็กบ้านเราเนี่ย
เด็กบ้านเราเนี่ย
เด็กในบ้านเนี่ยโอเคครับ
หินโคนเนี่ยครับ ก็คิดเล็กๆพอผ่านไป1 ปีผมไปติดตามไทยเบฟไทยทะเล
ครับ
ตอนนั้นนะครับ
อ่า
ครับผมก็
ก็คือโครงการที่พี่สุวิทย์ดูแลอยู่ครับ
ใช่พี่สุวิทย์ดูแลอยู่อะครับก็ จะมีข้อความว่าถ้าชุมชนใด
ครับ
ต้องการให้ช้างมาเข้ามา จัดกิจกรรมช้างฟุตบอลยูนิต
ครับ
ก็เขียนความต้องการไป
อ่า
ผมก็เขียนความต้องการประวัติความเป็นมา
เหมือนเรียงความเงี้
ใช่เรียงความครับ
ยส่งไปให้เขา
ไปให้เขา
ครับ
ก็ ด้วยความที่เราอยากจะให้เขามาแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่า
ครับ ครับ
แต่เนื้อความที่เรียงความไปเนี่ยคือเป็นความในใจของผมที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้เขา
ครับ อืม
ก็ ประมาณ5 เดือนผ่านไป
ครับ
ครับ5 เดือนผ่านไปครับรู้หนึ่งว่า
ครับ
ผมท่านติดต่อผมไม่ได้พี่สวิทย์ติดต่อผมไม่ได้
ครับ
และในเนื้อความเรียงความเนี่ยมันจะมีข้อความว่าได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากพี่ประสิทธิ์แดงดา
ครับ
พ่อของธีรศิลป์พ่อของธนิการแดงดา
คุณพ่อของธีรศิลป์แดงดาธนิการแดงดาสองนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ใช่ครับผมครับพี่ ครับ ใช่ใช่ครับ
ชายหญิง
ครับใช่หญิงก็ท่านได้มาดูแลตอนนั้นนะครับได้ดูแลช่วยกันตั้งแต่เป็นแรงบันดาลใจกับผม
ครับ อืม ครับ
ครับพี่สวิทย์ก็ติดต่อไปทางพี่ประสิทธิ์
อืม
<laughs> พี่ประสิทธิ์ก็ติดต่อมาผมว่า วิ่งมาหาผมที่เนี่ยครับ
ครับ
ที่หินโคนว่าอาจารย์ประเสริฐพี่สวิทย์เนี่ยที่รับผิดชอบโครงการที่อาจารย์เขียนไปนะ เขาต้องการนะแต่ว่าเขาติดต่ออาจารย์ไม่ได้อาจารย์ติดต่อกลับไปเลยเบอร์นั้นเบอร์นี้นี่
อืม ครับ
ครับผมก็เลยโทรไปก็ได้รู้จักกับพี่สุวิทย์
ครับ
แล้วก็ พี่สุวิทย์ก็ได้มาดูว่ามันเป็นยังไง ก็ ได้ยินจากปากพี่สุวิทย์ว่ารู้สึกประทับใจ
อืมครับ
แล้วก็เส้นทางความเป็นโค้ชเนี่ยคือผมถ้าไม่มีช้างแล้วก็ไม่มีพี่สุวิทย์เนี่ย คือผมมาจุดนี้ไม่ได้
ครับ
ผม จะไม่มีวิทยาทานหรือว่าไม่มี คือวิชาครับ
ครับ
ที่จะมาต่อเติมให้เด็กเนี่ย ครับไม่ได้เลยถ้าไม่มีช้าง
ก็คือทางพี่สุวิทย์เป็นผู้ที่จะส่งสนับสนุนไป
ใช่ครับผมดูแลตั้งแต่ผมตั้งแต่
อบรม
ไปอบรม
ครับ
C License
ครับ
ครับ C License ของ AFC
อืม
ซึ่งในชีวิตของผมเนี่ย ก็มันเป็นกำไรชีวิตมากๆนะครับเพราะไม่เคยคิดว่าจะได้ไปอบรมแล้วก็จบหลักสูตรเนี่ย
ครับครับ ครับ
ครับก็พยายามตั้งใจเพราะว่าพี่สุวิทย์เนี่ยอาจารย์ประเสริฐไปเรียนแล้วก็เอาวิชาเนี่ยมาสอนเด็กๆต่อเติมแต่งเติมให้เด็กๆขัดเกลาเด็กๆนะครับก็คือ
อืม ครับ
ก็พยายาม ตั้งใจเพราะว่าเรามันไม่ใช่ภาระโดยตรงแต่เรามีความตั้งใจว่าเราอยากเอาวิชาที่สุดผมก็คิดว่าถ้าเกิดได้มันไม่ได้ผ่านหลักสูตรเนี่ยก็ขอให้ได้วิชามาสอนเด็กๆก็พอ
ครับ อืม
แต่ว่า ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็พี่ชีวิตก็ล่าสุดเนี่ยก็ของเอเวอร์ตันเลยครับพี่ชีวิตก็อาจารย์สนใจไหมผมสนใจแล้วก็
ครับ อ่ะ
ในโอกาสนี้ก็คือ พี่ชีวิตให้โอกา
ครับ
สผมครูบ้านนอกคนหนึ่งครับที่ได้ไปเอาวิชามาต่อเติมให้เด็กแล้วก็
อืม
ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาผมด้วย
ครับครับ
ครับท่านผอ.สุคนสุนิตที่ให้ผมมาราชการ
ครับ
ครับส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องยกผลประโยชน์แล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับพี่ชีวิตและก็ช้าง
ทาง ครับทางช้างฟุตบอลชุมชนนะครับอ่ะเรากำลังเรียกว่าเข้าได้เข้าเข็ม
ครับ
นะ กำลังมันเลยกับเรื่องราวความเป็นมาของหินโคนอะคาเดมี่ของโคกตะเคียนวิทยาเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันต่อทางหินโคนเขาบอกว่าเขาได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเรามาฟังผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเมื่อให้โอกาสเขาแล้วเนี่ยผลตอบรับมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามในช่วงหน้านะพักสักครู่ครับ